เอาสู้ลงไปอย่างสูงขึ้นมาแม่ <laughs> แม่ เอ้ยบ่ย้านน้ำเลยเนาะ เออ
โอ้ยยางไปเหยียบมดแดงด้วยนี่เนาะมาหลักก็ได้
เอาก็บ่แดงตัวเนาะ
คุณเบิ่งเบิ่งไป
อ๋อมันเลิกดินี่แม่
บ่เลิกอยู่บ่ จะล่มเด้อ โอ้
ส่วนโกโก้มันไปผู้เดียว หาปลาไปสู้ไป เห็นมดแดงมันก็ย้านน้ำมันก็ขึ้นมา ทั้งหญ้าเนาะ
แลนไว้
ฝนฝนตกมื้อเดียว เรียบร้อย ข้าว ขาวเต็มเลย นี่หน้าพญาหวังเลยนี่ <coughs> คือ เสียงน้ำไหล หน้าไม่เจยตัดเข่าไม่พร้อม พี่รักเขาตัดไม้มันลอยมา เออนี่ขนาดมื้อเดียวเด้สวัสดิ์ตกแค่ วางอาทิตย์หนึ่งนี่คักอีหลีเนาะ ผลงานตกมื้อเดียว ขาวฟ้าเลย ถ้าไปแห้งหลายมันค่าต้นไม้ซื่อเบิ่งบ่ได้ โอ้จนสิล้นถนนเนาะ
น้ำวนเลย
เอ้ มันสิล้นถนน เข้านารินทร์เรียบร้อยเลย